และก็คุณชนีนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ผมไม่ทราบว่าฝ่ายนู้นมีพิธีการเชิญชูบ่าวสาวขึ้นมาบนเวทีหรือไม่หรือว่ามีพิธีกรไหม นะครับ ก็มีพิธีกรไหมนะครับ ช่วงนี้ก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับ
มาอยู่ในบ้านเนาะ จ้าเข้าไปแล้วมันยุ่นไหนอยู่แถวแถวแถวตรงนั้นน่ะเต็น เข้าไปตายนั่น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 บ้านเรานี่
คนงามที่ตาต้องมองน้องเจ้า เราไว้เปิดเป้า เดินตาม นวลใจ คงมีกรีเชือน ตาคมโตดังคมมีด สตาเหมือนดังมีกรีดตั้ง แก้มแดงเหมือนดังน้องแม่น้องเพื่อน บ้านเรือนนั้นเจ้าจะอยู่ที่ใด โอ้โหนวลน้อง
นะครับก็รู้สึกว่าท่านประธานก็ได้มาอยู่ที่พิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ท่านก็พร้อมแล้วนะครับก็เชิญครูบาสาวนะครับขึ้นสู่ บนเวทีอันสูงเกียรติตรงนี้นะครับเชิญพ่อแม่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะครับ ขึ้นมาเลยนะครับขึ้นมาเวทีอันสูงเกียรติตรงนี้นะครับเพื่อจะได้เข้าสู่พิธีการนะครับพิธีการตรงนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวก็คงจะได้สนุกสนานกันนะครับพ่อแม่พี่น้องมีพรสวรรค์นะครับที่จะร้องเพลงนะครับแสดงถึงความมีความสามารถนะครับก็เชิญที่เวทีตรงนี้วันนี้รู้สึกว่าเทียนทองย้อนยุคนะครับเชิญพวงมาลัยมาด้วยนะครับเชิญพวงมาลัยมาด้วยผมจะได้เชิญท่านประธานเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาสนุกสนานครึกครื้นกันดีว่านะครับ ครับ เอาเลยครับฐานที่หนึ่งนะครับก็เชิญคุณนาเยิมวิเชียรวงศ์นะครับสวมพวงมาลัยให้กับครูบาวสาวนะครับเป็นฐานแรกก็กราบเรียนเชิญนะครับกราบเรียนเชิญ ครับนี่คือประธานกิตติมศักดิ์นะครับท่านเป็นประธานกิตติมศักดิ์ของงานวันนี้นะครับท่านให้เกียรติอย่างสูงนะครับมาสวมพวงมาลัยนะครับมาอำนวยอวยพรนะครับให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว นะครับเดี๋ยวก็คงจะได้พบกับน้ำเสียงของท่านนะครับ ครับก็เอาอีกสักฐานหนึ่งนะครับเอาอีกสักฐานหนึ่ง พี่โชตนะครับพี่โชตนะครับกราบเรียนเชิญนะครับกราบเรียนเชิญนะครับก็มา อำนวยอวยพรนะครับให้ครูบา อะไรก็ทอดของเจ้าสาวสวมให้เจ้าบ่าวนะครับขอโทษนะครับขอโทษ โทษนะครับขอโทษขอโทษนะครับ ครับขอโทษนะครับขอโทษ ครับนี่เป็นรักอันยิ่งใหญ่เป็นรักอันอบอุ่นนะครับ เอาครับปรบมือให้กำลังใจทีครับ ครับกราบขอบคุณนะครับกราบขอบคุณครับเอานาเยิมนะครับก่อนนะครับนาเยิมก่อนมีไรที่จะอำนวยอวยพรให้ครูบาสาวกราบเรียนเชิญนะครับ
ขอกราบสวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับ ที่หลานทั้งสองได้ สมรส และก็ผมชื่นใจมากที่หลานทั้งสอง ทำตามประเพณี แต่วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูด ก็ขอให้หลานทั้งสองยังมีความสุขความเจริญ ต่อไปสวัสดีครับ
เอาครับขอบคุณนายเยิมมานะครับเอาพี่โชตครับพี่โชตมีไรนะครับเชิญครับ
ครับครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาในงาน ข้อน้องวลัยลักษณ์กับน้องชำนิ และนาเควตนะครับทุกคนโลกของนาเควตตอนนี้ กำลัง รับแขกกันอยู่นะครับข้าต้องบอกร้องสิ่งหนึ่งสิ่งไหนนะครับ คือเอาเสียงนี้เป็นเสียงของเจ้าภาพนะครับอย่าทื่อกัน ไม่มีไร บนโต๊ะนะครับเรียได้ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอให้น้องทั้งสอง จงครองรัก กันให้หญิงยืนนานนะครับอย่าทะเลาะเบาะแวงนะครับมีได้ปรึกษากัน นะครับและขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีนาถจงคุ้มครองน้องทั้งสอง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ขอให้ดลจิตดลใจดลบันดาลให้น้องทุกคนเนี่ยให้น้องทั้งสองเนี่ยครับให้มีแต่เงินแต่ทองนะครับและขอให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาในอันนี้ จงเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ อย่าให้มีอะไรตามทางเกิดขึ้นนะครับไม่ว่ารถลมหรืออะไรบันเบือนะครับพยายาม นะครับสำหรับคืนนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมาก็มีเสียงของผมนะครับ และก็เหมือนกับเสียงของนางเพชร ก็ผมเอาเสียงนี้เป็นเสียงของเจ้าภาพก็เชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรับประทานอาหารกันให้ทั่วถึงและอย่าเพิ่งรีบกลับครับเดี๋ยวเรามาสนุกสนานกันหน้าเวที
เดือน สวยสว่างพรางตา ฟ้านั้นชื่นวิญญา น้ำตาจมพิษทุกคืน
เห็นนภาสมรัก หวั่นใจนักแรงรักกายไม่เชื่อ
มีแต่ชื่น ชื่นรัก